สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Company of Heroes กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ และในวันนี้ผมมาเล่นด่าน Cauquigny Drop on the Causeway นะครับผม
When you face death,
เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับ ความตาย
voices of doubt
เสียงแห่งความลังเลและความสงสัยก็หายไปหมดสิ้น
just disappear.
พ่อแม่ภรรยาลูกๆและสหายที่ล้มลงไปแล้ว
Parents, wives, children, fallen comrades.
พวกเขาทั้งหมดหายไป
And all that is left
และสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่
is clarity.
ก็คือความชัดเจน Cauquigny Drop on The Causeway วันที่ 6 มิถุนายน คศ 1944 กองพลส่งทางอากาศที่ 82 กำลังทิ้งพลร่มจำนวนหนึ่งลงรอบๆคอสเวย์ลาเฟีย กำลังส่วนหน้าของกองร้อยพลร่มที่ 505 ได้แก่ หน่วยเอเบิลและหน่วยเบเกอร์ ได้รับคำสั่งให้เข้ายึดและรักษาความปลอดภัยนะครับทุกคน Company of Heroes Tales of Valor Causeway
War. Broken down into its simplest parts,
ถ้า แยกให้เรียบง่ายที่สุดมัน ก็จะกลายเป็นเกมของตัวเลข
becomes a game of numbers.
บางครั้ง ตัวเลขก็ให้คุณได้เปรียบ
Sometimes the numbers are on your side, and sometimes
และบางครั้ง
the numbers are against you.
ตัวเลขก็ให้คุณเสียเปรียบ
Sometimes the numbers can be misleading.
แต่บางครั้งตัวเลขก็อาจหลอกตาได้
June 9th, 1944.
วันที่ 9 มิถุนายน
Out of 112 men at the first charge of the La Fière Causeway,
1944 จากชาย 112 คนที่เข้าปะทะ
only one man made it across alive.
บนทางยกระดับลาเฟียเป็นคนแรก
One succeeded where 100 failed.
มีเพียงชายคนเดียวที่รอดชีวิตและข้ามไปได้
Sometimes one can make all the difference.
Good landing, Able Squad.
คน เดียวที่ทำสำเร็จในขณะ ที่ 100 คนไม่สามารถทำได้
Where the hell is Kraft?
แต่บางครั้งแค่คนเดียวก็เปลี่ยนทุกอย่างได้นะครับผม ตอนนี้คือเราใช้ทหารพลร่มนะครับทุกคนในการ บุกเข้ายึดแล้วก็โจมตีทางฝ่าย
Raring to go.
ตรงข้ามนะครับผมในตอนนี้เราจะไปตามจุดลูกศรนะครับทุกคนโอเคครับผม
Keep your eyes peeled for Baker Squad.
เราจะมาที่ทางรางรถไฟก่อนนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ทุกคน แต่เราก็ต้องตามติดชีวิตของทหารเราเหมือนกันนะครับ ทุกคนเพราะว่าจะมีทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมยืนแล้วก็อยู่ป้องกันนะครับ แต่ทหารเรานะครับ ทุกคนมีความแข็งแกร่งนะครับ ก็เลยวิ่งไปแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็ล้มไปนะครับ ผมจังหวะนี้โอเคครับผม เราสามารถเร่งเวลาในการวิ่งได้นะครับ ทุกคนโอเคครับ จังหวะนี้ครับ ทุกคนทำเวลานะครับ ผมเพื่อวิ่งเข้าไปจังหวะนี้ครับ โอเคครับผม พอดีว่ามือเรานั้นมัน มันแห้งๆครับทุกคนมือเราเลยลากทีแบบจับของทีนะครับผมจังหวะนี้ โอเคพอเราส่งทหารราบไปนะครับทุกคนก็ต้องก้มหัวลงนะครับผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมีทางปืนกลใหญ่นะครับทุกคนหมอบยิงเราอยู่นั่นเองนะครับผมจังหวะนี้ แล้วก็มีทหารอีกชุดหนึ่งของเรานะครับทุกคนเข้ามาแล้วก็เห็นพอดีนะครับผม แล้วก็จะมีการโจมตีทางด้านข้างนะครับทุกคนโอเคครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะส่งไปโจมตีนะครับทุกคนที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังสอดแนมเราอยู่นะครับผมก็จะวิ่งไปเลยดีกว่าเนาะแต่ก็สามารถวิ่งเร็วได้นะครับทุกคนโอเคผมเพื่อทำเวลาให้ดีที่สุดนะครับจังหวะนี้ครับผม ฝ่ายตรงข้ามก็อยู่ดี spy มาจากไหนวะเนี่ยนะครับผมยืนยิงต่อหน้าเราเลยนะครับผมจังหวะเนี่ยครับแล้วก็ยิงไปนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามจะตึงเกินนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ถึงจุดถูกที่ถูกทางนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนตาม
What the hell were you waiting for, Kraft?
คาดนะครับผมจัดการได้นะครับตรงจุดนี้ก็คือ
An invitation? Get your squad
ฝ่ายเรานะครับผม มีการวิ่งมาอย่างไวนะครับทุกคนน่าจะถูกเรียกนะครับผมโดยด่วนโอเคครับมาถึงเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
Ready.
มารวมกันจุดนี้เรียบร้อยแล้วครับผมก็มีทางแผนการเพิ่มเติมนะครับทุกคน
God knows where the 509 have pissed off to, but we can't wait for them any longer.
บอกเรา แผนการนี้คืออะไรเนี่ย
We must capture the causeway.
จะมีจุด สะพานหนึ่งจุดนะครับผม
Boys on the beach need this road.
แต่สะพานตรงเนี้ยเป็นเราข้ามมาแล้วนะครับผมแล้วก็เข้าไปข้างในเราไปจัดการหรอนะครับทุกคนเป็น
First, clear the manor covering the causeway. Once it's clear,
กากบาทสีแดงนะครับผมโอเค
we'll move to Chef DuPont, capturing this side of the bridgehead.
มี 2 จุดนะครับทุกคนกากบาท สีแดง 2จุด
From there, we'll cross the causeway.
เราต้องเข้าไปตามจุดนี้นะครับผมโอเคครับถือว่ารู้เรื่องนะครับทุกคน
509 is doing their job. Captured Cauquigny.
แล้วก็มีสีขาว นะครับทุกคนตรงจุดนี้นะครับผม
Expect heavy resistance at both the manor and along the water.
เราต้องตั้ง หลักตรงจุดนี้ใช่
Jerry knows we're coming and he'll be sure to give us hell.
ไหม เป็น 2จุดนะครับทุกคนผมว่าจะต้องได้
Kraft,
ส่งทาง
just try to keep up.
ทหารทั้ง2หน่วยนะครับทุกคนแบบแยกกันแล้วแหละผมดูทรงแล้วครับทุกคนโอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่จุดนี้นะครับผมโอเคดูหน่อยซินะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะส่งทหารราบนะครับทุกคนมาทั้งสองชุดเลยนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ
More Krauts ahead, Airborne.
ส่งมา2 ชุดเลยนะครับผม
Careful!
โอเค ตรงจุดนี้เป็นไงบ้างทหารราบฝ่ายตรงข้ามกำลังตั้งป้อมยิงปืนยิงเราเลยนะครับผมแต่ทหารเราเนี่ยก็มีความยิงแรงนะครับทุกคนแล้วก็ยิงแม่นพอสมควรนะครับผมฝ่ายตรงข้ามต้องวิ่งหนีนะครับเนี่ย เราต้องส่งทางทหารราบมานะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็เราต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมมีทั้งทหารยิง RPG ทหารยิงปืนกลนะครับผมแต่ก็ต้องถือว่าเราเนี่ยมาถึงจุดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราทำ skill เพิ่มเติมดีกว่านะเพื่อการ reload กระสุนนะครับทุกคนโอเคผมเรียบร้อยจังหวะเนี้ยครับ
SMGs can now hold 30 rounds.
ในทางเราก็โจมตีทางฝ่ายตรงข้ามอย่างขมักเขม้นนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าปืนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถึงแม้ว่าจะหล่นอยู่นะครับผมก็จะไม่เก็บนะครับเพราะปืนเราเนี่ยดูแรงกว่านะครับทุกคนยังเห็นได้ชัดนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับ ดูซิว่าเราสามารถใช้ทางระเบิดได้นะครับทุกคน เราสามารถใช้ทางระเบิดได้เนี่ยนะครับผมโอเคครับผมขอถอยก่อนดีนะครับทุกคน ถอยก่อนถอยก่อน ตรงนี้คืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะครับผมตรงนี้คืออะไรเอ่ย
Ready to go, sir.
เราจะต้องทำอะไรกับตรงนี้นะครับผม
Able, we will prevail! Go, Able, move!
นี่คือเราต้องโยนระเบิดใส่ตรงจุดนี้ใช่ไหมนะครับผม โอเคโอเคแต่เราระเบิดก่อนเมื่อกี้ผมโยนออกไปข้างนอกนะครับผมก็เลยเป็นแบบนี้นี่เดี๋ยวทหารราบชุดนี้เราเดี๋ยวเราจะขอเอาไป บุกยึดฝ่ายตรงข้ามดีกว่าเนาะนี่คือทางคูเลตฝ่ายตรงข้ามที่ยิงเราอยู่นะครับผมจะโยนทางระเบิดนะครับเข้าไปในคูเลตฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็รู้สึกกันว่าจะมีทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับทุกคนที่อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับผมที่เราเห็นได้ชัดนะครับผมก็จะจัดการก่อนนะครับผมแล้วก็เข้าไปยึดตรงจุดนั้นต่อนะครับผมจังหวะนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับทุกคนส่วนจุดนี้ผมก็มาบุกเข้ามาหานะครับดูหน่อยซิฝ่ายตรงข้ามจะยิงสวนเราไหมนะครับผมก็ยิงสวนนะแต่ทางเรานะครับทุกคนรู้สึกกันว่าจะใส่เกราะ4เกราะ5มาหรือเปล่านะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็เลยกลัวนะครับทุกคนโอเคครับผม
Threat neutralized!
มาจุดนี้มานะครับผมทหารราบเรา โอเคทหารราบเราที่จัดการทางฝ่ายตรงข้ามในคูเลตจัดการได้หรือยังผมต้องปลด skill เพิ่มเติมมาเอาเป็น skill
Crowd are untrained pushovers. Let's move on to Chef de
ตีแรงขึ้นแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ครับแต่ฝ่ายตรงข้ามนี่ยังไม่ตุยเลยนะครับเนี่ย เอาระเบิดไปกินลูกนึงนะครับผมแล้วก็วิ่งบุกต่อดีกว่านะครับทุกคนดูทรงแล้วนะครับผมโอเคเราส่งทหารราบนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้ในบ้านก่อนนะครับผมเพื่อป้องกันตรงจุดนี้นะครับโอเคครับผม ส่วนทหารราบชุดนี้ผมก็โดนทางตอร์ปิโดยิงนะครับทุกคนแต่ผมก็ไม่รอให้ฝ่ายตรงข้ามยิงเราชิวๆหรอกนะผมจะไปยิงทางฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับทุกคนไอ้สี่ตัวนี้แล้วก็มีการดักรอเราอยู่นะครับผมแต่เราก็มากันสี่ตัวนะครับทุกคนมาบวกกับทางฝ่ายตรงข้ามครับผมทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีทั้งปืนกลแล้วก็ทั้งรถนะครับผมมาส่งเสบียงนะครับทุกคนจอดอยู่นะครับผมแต่มี sniper ด้วยนะครับเนี่ยโอเคครับผมถ้าเราก็จะจัดการทางไอ้ตัวตอร์ปิโดฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับผมว่าตัวนี้นะครับทุกคนมีการโจมตีเราอย่างหนักนะครับผม เรียบร้อยครับถ้าผมจัดการตอร์ปิโดได้เนี่ยผมก็จะขอขยับนะครับทุกคนเอ้ยแต่ฝ่ายตรงข้ามนี่แหละนะครับทุกคนมีการแบบว่าจัดการทางเรานะครับผมต้องรีบช่วยเพื่อนก่อนจังหวะนี้ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนมี sniper นะครับทุกคนเข้ามาช่วยนะครับผมถอยก่อนนะผมถอยก่อนนะต้องหาทางนะครับทุกคนจังหวะนี้ เดี๋ยวก่อนนะขอตั้งหลักก่อนนะครับพอดีว่า sniper ฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนมันยิงทางเรานะครับผมเราก็ยิงจะแม่นๆด้วยดีนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผม มันก็ยิงเราแม่นๆด้วยนะครับเฮ้ยมันวิ่งกันมาแบบกูนเข้ามาเยอะเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้ ผมต้องหาทางในการจัดการฝ่ายตรงข้ามเนี่ยวิ่งหนีแล้วนะครับทุกคนหนึ่งตัวนะครับผม ผมจะใช้ skill ในการยิงปืนดีกว่านะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้แล้วก็อยู่หลังคูเลตนะครับคนนี้ผมก็ไม่กลัวนะอีหลังบังเกอร์นะครับทุกคนแต่ฝ่ายตรงข้ามยิงทางตอร์ปิโดได้แม่นมากนะครับทุกคนนี่คือแบบว่าอึ้งมากนะครับผมจังหวะนี้ครับ ผมต้องรักษาเพื่อนนะครับผมจังหวะนี้รักษาเพื่อนก่อนเมื่อกี้อุ้ยทางเราโดน sniper ยิงเหรอเนี่ยนะครับผมขอดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะรักษาเพื่อนแล้วก็รีบเอาถอยออกมาก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมถอยมาไกลก่อนเดี๋ยวเราต้องจัดการทางฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวเราออกมาก่อนซีนะครับผม รู้สึกกันว่าทหารเรานะครับทุกคนแบบจะแยกทางกันไม่ได้จริงๆนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตั้งใจที่จะมาจัดการทางเราโดยแท้จริงนะครับผมจังหวะนี้ โอเคทหารราบผม ขอดูกันซิเดี๋ยวเรารักษาทางทหารราบเพิ่มเติมแล้วก่อนนะครับผมเราต้องหาจังหวะในการต่อสู้โอเคผมจังหวะนี้บอกเลยว่าทหารราบชุดนี้ของเราเนี่ยยิงโคตรแรงนะครับผม จะส่งมาข้างหลังนะครับทุกคนเพื่อมาดูนะครับผมว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีทาง sniper เนี่ยอยู่ตรงจุดนี้นะครับผมโอเคต้องยอมเสียเปรียบเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จัดการโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมก็จะเอาทหารราบชุดนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเข้ามาทำงานแทนนะครับผมแล้วก็ชุดนี้นะครับทุกคนผมก็จะเอามารักษาเพื่อนแล้วก็เอาไปอยู่จุดนู้นนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ เรียบร้อยครับผมเราก็สามารถจัดการฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดีนะครับทุกคนโอเคผมทหารราบสีชุดสีเขียวผมนะครับทุกคนผมก็จะขอบุกมานะครับเพราะว่าทางปืนกลใหญ่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีความน่ากลัวนะครับทุกคนผมก็จะขอวิ่งเลยดีกว่านะครับทุกคนทหารราบเราไม่มีการกลัวอยู่แล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับวิ่งเข้าไปเลยนะครับผมโอเค ส่วนทหารราบของเราชุดนี้นะครับทุกคนที่มี4ตัวนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้องเจอผมยิงนะครับทุกคน ผมจะทหารราบชุดนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะเข้ามาในตรงจุดนี้ก่อนนะครับผมจังหวะนี้ครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้เราจัดการได้หลายตัวแล้วแต่ผมขอถอยก่อนนะถอยก่อนนั้นนะครับผมต้องหาทางจัดการผมต้องปลดล็อกทาง skill เพิ่มเติมเอาเป็นปืนแล้วกันเนาะนะครับผมจะได้ ยิงแรงขึ้นนะครับผมจังหวะนี้ครับ
Abel's skills with the SMG have improved.
จุดนี้รู้สึกกันว่าจะโล่งแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าหลังดี กว่านะครับทุกคนต้องมีชั้นเชิงในการเล่นจังหวะนี้
Move, Able. Move out.
จัดการทางปืนกลใหญ่ฝ่ายตรงข้ามก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าตัวนี้อันตรายนะครับผมเอา
Engage the enemy. We need a satchel.
C4 ไปกินเลยนะครับผมจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับผมโอเค แล้วก็เข้ามานะครับทุกคนแล้วก็มีทหาร4ตัวนะครับผมวิ่งออกมานะครับเนี่ยจังหวะนี้ครับ
We've got incoming light armor. Find cover.
ตรงจุดนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตายิงอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องหาทางในการจัดการนะครับผมอุ้ยโอ้โหทหารราบเรา แต่ดีนะที่เรามีแบบหลอดรักษาครับทุกคนเดี๋ยวผมขอรักษาที่หลังจัดการฝ่ายตรงข้ามก่อนดีกว่าจังหวะนี้เข้าบ้านเลยนะครับผมจังหวะผมเข้าบ้านเลยดีกว่าฝ่ายตรงข้ามนี่มันยังไงกันเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานมานะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้อง จัดการ ดีก่อนดีกว่าจังหวะนี้ โอเคจัดการเกลี้ยงแล้วผมก็ค่อยไปรักษาทางเพื่อนนะครับดูทรงแล้วเนี่ยนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมนี่แหละนะครับคือ step ในการเล่นนะครับทุกคนถอยกันนี้ถอยกันนี้นะครับผมเอามาตรงจุดนี้ก่อนจังหวะนี้ตรงจุดนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยนะครับผมขึ้นมาเรื่อยเมื่อกี้มันไม่ได้เข้าหลังนะครับทุกคนผมต้องการที่จะเข้าหลังนะครับผมในจังหวะนี้ผมก็จะโยนทางระเบิด C4 ให้ชิมนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผม แต่ทางตอนนี้ทางทหารราบมีกองกำลังสนับสนุนของเรานะครับทุกคนเข้ามานะครับผมอุ้ยมันถอยหนีว่ะทุกคนมันฉลาดเนี่ยเราอะนะครับผมจะรักษาเพื่อนเราก่อนจังหวะนี้ ทหารราบชุดนี้ก็มี 4 ตัวใช่ไหมโอเค
This is Baker Squad.
ผมเข้าไปในบ้านก่อนนะครับผมเพื่อไปตั้งหลักในบ้านก่อนจังหวะนี้ครับเดี๋ยวเรารักษาทางเพื่อนให้ครบทั้ง4ตัวก่อนนะครับผมแล้วก็จะมีการจัดการฝ่ายตรงข้ามเพิ่มเติมทีหลังนะครับเฮ้ยแต่มันยิงปืน
Keep your eyes peeled, Baker.
แรงมากๆเลยนะครับทุกคนว่าทางมันเนี่ยมีการใช้ทางไอ้อันนี้นะครับผมมีการใช้ทางรถถังนะครับทุกคนผมดูทรงแล้วเนี่ยจะต้องสลับกันเดินละมั้งนะครับทุกคนโอเคผมจะใช้ ทาง
Able can now use evasive tactics.
ให้เพื่อนนะครับผมเดี๋ยวเป็นตัวแทงให้ผมสักแป๊บนึงก่อนนะครับผมแล้วผมก็จะขอไปรักษาเพื่อนก่อนนะครับผมโอเคเราต้องหาทางรักษาเพื่อนนะครับทุกคนแต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเลือกที่จะยิงเรามากกว่าเพื่อนนะครับผมโอเคครับดูสิทุกคนพอเรามาปุ๊บฝ่ายตรงข้ามก็ถอยหลังปั๊บนะครับทุกคนจังหวะเนี้ยครับทุกคน ผมต้องรักษาเพื่อนก่อน พอครบ4ตัวแล้วผมก็จะรีบเอาไปแอบก่อนนะครับผมแล้วก็รอจังหวะอย่างเดียวนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมรักษาอีกรักษาอีกนะครับผมฝ่ายตรงข้ามอย่าเข้ามายิงนะเว้ยนะครับผมอย่าเข้ามายิงนะเว้ย มันยิงเราหรือเปล่าวะนะครับทุกคนโอเคถอยก่อนเว้ยถอยก่อนเว้ยนะครับทุกคนมาไว้หลังบังเกอร์ก่อนนะครับผมจังหวะนี้โอเคผม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมีรถถังฝ่ายตรงข้ามแอบเนียนนะครับทุกคนมันแอบเนียนเว้ยทุกคนแป๊บนึงนะ อยู่จุดนี้ใช่ไหมผมต้องโยนระเบิดเข้าไปจุดนี้ใช่ไหมนะครับผมโอเคแล้วก็เอาวิ่งเร็วนะครับผมวิ่งบวกวิ่งฝ่าเข้าไปนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผม วิ่งฝ่าเข้าไปวิ่งฝ่าเข้าไปนะครับผมโยนระเบิดกลางวงดีนะครับผมอย่าไปกลัวจังหวะนี้ครับ เรียบร้อยครับผมฝ่ายตรงข้ามจะเป็นว่าจะขี่รถหนีนะเนี่ยผมต้องจัดการที่มันอยู่ใกล้สุดนะครับทุกคนไหนก็ไม่กล้าวิ่งเข้าไปละนะครับผมไปอยู่ใกล้ก็ต้องเสียสละนะครับจังหวะนี้ครับทุกคนโอเคผมถอยก่อนถอยก่อนจังหวะนี้ครับและแค่รถถังคันเดียวเรียบร้อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผม ก็เป็นทางรถถังคันนี้เนาะนะครับผมที่เราจะต้องจัดการอยู่แล้วนะครับแต่ผมขอตั้งหลักสักพักนึงก่อนจังหวะนี้ มีทางอะไรบ้างเนี่ยมีทางมันจะมีทางที่โยนใส่ทาง รถถังด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าดีนะครับผมจังหวะนี้ครับแต่นี้ทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีการส่งทางไอตัวทหารราบนะครับผมเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมจะจัดการมันยังไงดีถ้าเราระเบิดยังไม่มีนะครับผมจังหวะนี้ เอาทหารราบไปไว้ในบังเกอร์ก่อนจังหวะนี้ครับโอเคผมทหารราบไปไว้ในบังเกอร์ก่อน พอดีว่าระเบิดผมก็ใกล้จะมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวโยนระเบิดใส่ดีกว่านะครับผมมันไหนนะครับผมมันรู้ดีนะครับทุกคนพอแบบเราจะยิงมันนะครับผมก็ถอยหนีนะครับจังหวะนี้ครับบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทุกคนฉลาดด้วยนะเราเนี่ย อันนี้คือตรงที่เราต้องป้องกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะขอป้องกันจุดนี้ไปก่อนนะครับทุกคน ฝ่ายตรงข้ามก็มีการใช้ทางปืนนะครับผมในการยิงทางเรานะครับแต่บอกเลยนะครับทุกคนว่าทางปืนเราเนี่ยสามารถเจาะเกราะรถถังได้นะครับทุกคนนี้ถือว่าเทพมากๆนะครับผมจังหวะนี้ เราก็มีการรักษาเพื่อนก่อนนะครับทุกคนให้ทหารของเราครบทุกคนนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็จะมีทางทหารนะครับทุกคนมี การคุยกันนะครับผม
Private, get rid of him.
ทาง
We can't shoot POWs.
เราก็จัดเฉลยศึกมาได้1คนนะครับทุกคนโอ
He surrendered.
The 509 have failed to secure Kokanee.
เคครับก็มีการยกมือขึ้นนะครับทุกคนเพื่อส่งสัญญาณนะ ครับผม
We don't have the luxury of babysitting this German.
เรียบร้อยนะ ครับทุกคนจังหวะนี้
Stand down, Private.
ทหารเราคือสีเขียวนะครับทุกคนส่วนชุดสีไข่นี่ก็คือทหารกองหนุนของเรานะครับผม
Take the prisoner inside.
เรียบร้อยครับ
Not while I
อันนี้ก็คือทางที่เราคุยกันอยู่นะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนั่งอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็มีการเค้นกันนะครับผมว่าเอ้ยมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับทุกคนก็มีการเค้นทหารคนนี้นะครับผมหนึ่งคนที่เราจับมานะครับทุกคนแต่พอฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนไม่บอกรายละเอียดหรือว่าบอกรายละเอียดนะครับทุกคนก็จะถูกจัดการด้วยการบึ้มบ้านนะครับผมในบ้านนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับก็เปิดตุ้มระเบิดนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ถูกเค้นเลยเป็นไงล่ะนะครับผม ภารกิจนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมครับทุกคนสวัสดีครับ